สงบ แต่ทำไมข้างในยังร้อนรุ่ม หลายคนอาจเคยรู้สึกแบบนี้ ทั้งที่นั่งสมาธินานหลายชั่วโมง เดินจงกรมจนเมื่อยล้า ทำบุญมากมาย แต่ความทุกข์ในใจก็ยังคงวนเวียนไม่หายไปไหน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดป่าแห่งหนึ่ง หลวงพ่อวิสุทธิ์ท่านได้เทศสอนญาติโยมถึงเรื่องนี้ ท่านบอกว่า ความสงบที่ได้จากการทำสมาธิ เปรียบเสมือนการกดหินทับหญ้า หญ้าตายจริงไหม โยมคนหนึ่งตอบว่า ไม่ตายเจ้าค่ะ หลวงพ่อตอบกลับมาว่า ใช่แล้ว มันแค่ถูกกดไว้ เมื่อไหร่ที่เราเผลอ หินหลุด หญ้าก็งอกขึ้นมาใหม่ แถมอาจจะงอกเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรายังทุกข์ ทั้งๆที่จิตใจสงบ บางทีอาจเป็นเพราะเราแค่พยายามหลีกหนีจากความทุกข์ แต่ไม่ได้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน เรียนรู้ที่จะเข้าใจมันอย่างแท้จริง เราอาจมองข้ามบางสิ่ง บางอย่างที่อยู่ลึกๆในใจ สิ่งที่คอยกัดกินความสุขของเราไปทีละน้อย ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงดัง ไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆ แต่คือความสงบจากภายใน ความสงบที่เกิดจากการยอมรับ เข้าใจ และปล่อยวาง แล้วคุณล่ะ เคยถามตัวเองไหมว่า อะไรคือหญ้าที่ถูกกดทับไว้ในใจ บางทีการค้นหาคำตอบนั้น อาจนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงก็เป็นได้ หรืออาจจะไม่